แนะนำตัวก่อน
ค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ฟรีนสโรชานะคะ รับบทเป็นคุณสามจาก GaptheSeries ทฤษฎีสีชมพูค่ะ
สวัสดีค่ะเบกกี้ยำซังนะคะ รับบทเป็นม่อนจาก GaptheSeries ทฤษฎีสีชมพูค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้นะคะที่แฟนๆจะได้เห็นพวกเรา
ตื่นเต้
เฮ้ยตื่นเต้น
น <laughs> ตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่าเราเองก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกันว่าแบบ EP 1ตอนเสร็จสมบูรณ์
ค่ะ
Final Draft แล้วเป็นยังไง แล้วก็มารอดูพร้อมแฟนๆเลยเนาะใช่ไหมก็
ใช่ตื่นเต้นมากๆ
ในที่สุดก็จะได้เห็นผลงานที่เราทำกันมาอย่างเต็มที่ แล้วก็แบบทุ่มเทกันมา ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ
ใช่ตื่นเต้นมากๆค่ะ แล้วก็ที่เราทำกันมา4 เดือนไหมแต่โปรเจกต์นี้น่าจะประมาณปีหนึ่งค่ะใช่จะได้เห็นผลงานบนจอแล้ว
4 เดือนใช่4 เดือน ปีกว่าใช่ค่ะ
finally ค่ะ
นับวันรอไหมคะ เพราะว่าจริงๆแล้วคือเหมือนเราแบบว่าอยู่กับตรงนี้มาเป็นปีเนาะ
นับค่ะ นั่ง นับวันแบบอย่างที่ official ทำแบบ นับถอยหลังอีกกี่วันกี่วันเจียวอย่างเมื่อวานก็ตื่นเต้นมากแบบนอนไม่หลับกันเลยว่า
ตื่นเต้นตื่นเต้นทุกวันอืม
เย่ในที่สุดก็จะได้เห็นพร้อมกันตื่นเต้นนับวันรอจริงๆ
เราวันนี้ค่ะเป็นวันที่แบบว่าเรากับแฟนๆได้มาดูร่วมกัน เราจะมีแบบว่าความพิเศษอะไรยังไงไหมเอ่ย
อ๋อ วันนี้ก็คือนอกจากจะดูด้วยกันทั้งตั้งแต่ต้นจนจบแล้วนะคะ
ก็จะมีโชว์นิดนึงค่ะ
ก็จะมีโชว์พิเศษใช่ เป็นโชว์ เป็นเพลงของพวกเราเองในที่ประกอบละประกอบซีรีส์ด้วยค่ะ แล้วก็จะมีโชว์พิเศษจากนักแสดงท่านอื่นๆด้วยค่ะใช่
ใช่ค่ะจะได้ฟังครั้งแรกเลยนะคะ
ใช่ค่ะฟังครั้งแรกที่นี่พร้อมกันด้วยค่ะ
<laughs>
และที่สำคัญเนาะนอกจากว่าวันนี้ดูกับแฟนๆที่โรงแล้วอ่ะวันนี้ของเราจะ on air
อ๋อใช่ ใช่ค่ะ วันนี้ก็ on air 5 ทุ่มค่ะ ทางช่อง 3กด 33เป็นครั้งแรกนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สามารถจบจากช่อง 3แล้วก็สามารถดู uncut ได้ด้วยนะคะ ที่ Idol Factory YouTube
แต่วันนี้จะมีตอนทุ่มหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ทุ่มหนึ่งก็สามารถดูด้วยกันพร้อมกันทั่วโลกค่ะ แต่ว่าเราจะให้ดูทั่วโลกแค่2 EP ก็ต้องรอติดตามใน 3เอ้ยเอาไม่ใช่2
<laughs>
EP 2 เบรก
สองเบรกสองเบรก
2เบรกค่ะ ใช่ก็3เบรกที่3กับเบรกที่4ก็เดี๋ยวต้องรอติดตามตอน5
ค่ะ
ทุ่มค่ะ
ค่ะ
แสดงว่าวันนี้ที่แฟนๆจะเห็นหน้าเราตั้งแต่เช้าจนดึก
<laughs> อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ
ใช่ ถึงเที่ยงคืนเลย
แล้วก็สองคนล่ะคะมีแบบว่ามาหลังจากเสร็จกิจกรรมแล้วอะไรเงี้ยค่ะดู EP แรกอ่ะดูจอทีวีอ่ะเรานัดกันดูไหมหรือยังไงเอ่ย
คิดว่าน่าจะได้ดูด้วยกันที่ออฟฟิศ
ค่ะใช่ค่ะ
ตอน5 ทุ่ม
น่าจะกลับประมาณนั้นเนาะ
ประมาณนั้นใช่เพราะว่างานเลิก3 ทุ่มใช่ไหมคะ แล้วก็น่าจะแบบทำธุระกันนู่นนี่นั่น ก็น่าจะได้ดูพร้อมกันเลย 5 ทุ่มใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ปั่นแท็ก
ใช่ปั่นแท็กแน่นอนเจอกันในแท็กค่ะในทวิตเตอร์
<laughs>
จริงๆต้องบอกว่าตั้งแต่แบบวันที่แบบเปิดตัวเนาะ ว่าจะมีเรื่องนี้อะไรเงี้ยแฟนๆก็คือแบบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนมาถึงวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ใช่ค่ะ เฮ้ยดีใจที่ครอบครัวแบบ
ใช่เราโตขึ้น
ค่อนข้างแบบค่อยๆเติบโตอะค่ะ
เพราะว่าเรายังจำวันแรกได้อยู่เลยที่แบบเริ่มมีคนสนใจเราในการที่จะเป็นคุณสามเป็นม่อนเราก็ขอบคุณทุกๆคนที่คอย support เราในทุกๆทุกๆเรื่องอะค่ะแบบไม่ว่าเราจะผ่านอะไรมาก็เราอยู่ด้วยกันตลอดใช่ค่ะก็ขอบคุณมากๆค่ะ
อืม ค่ะ อยู่ด้วยกันมาตลอดอืม
แล้ววันนี้ก็คือเตรียมตัวรับ feedback จากแฟนยังไงบ้าง
อ๋อบอกเสมอเลยค่ะว่าถ้ามีอะไรอยากให้พัฒนาหรือว่า
ใช่
มีอะไรก็คือบอกได้ตรงๆเลยค่ะไม่ต้องกลัวว่าเออจะเสียใจไหมอยากให้พูดตรงๆเราจะได้
พัฒนา
พัฒนาตัวเองได้หรือว่าถ้ามีอะไรอยากชมก็ชมเต็มที่เลย <laughs> ค่ะ
จริงๆแล้วอ่ะด้วยเรื่องนี้เนาะทำมาจากแบบนิยายชื่อดังด้วย
ใช่
ค่ะ
แต่ว่าแอบหวั่นนะว่าเดี๋ยวพอแบบว่าซีรีส์ออกไปแล้วแฟนๆนิยายเป็นยังไงหรือเปล่า
อ๋อ
อ๋อจริงๆจะบอกว่าGaptheseries ของเราอะค่ะก็คืออิงจากนิยายของพี่เจ้าปาน้อยโดยตรงเลยก็เหมือนมาเปลี่ยนแค่เป็นแบบ
ใช่ใช่ค่ะ
ใส่ความละเอียดอ่อนเข้าไปเพิ่มขึ้นใส่กิมมิคอะไรเข้าไปเยอะขึ้นมีการเพิ่มตัวละครเข้ามาเล็กน้อยใช่
อือหือ ใส่ความเป็นเราเข้าไปด้วยในตัวละคร่นิดนึง
ใช ก็ต้องรอชมว่าซีรีส์ Girl Love ของเราจะ
เป็นยังไง
เป็นยังไงใช่
จริงๆวันนี้ก่อนที่จะได้ดูแบบว่า EP ร่วมกันเนาะเห็นว่ามีแบบว่า fansign ด้วย
อ่าใช่
อ่าใช่ค่ะ เดี๋ยวอีกไม่นานก็จะต้องมี
อีกประมาณ
fansign แล้วใช่ไหมคะ
ชั่วโมงหนึ่งใช่ค่ะก็จะมี
อืม
fansign กันก็จะมีนักแสดง
10 คนเอาพัดเราจะทุกคนจะเอาพาสปอร์ตมาให้
สิบคนสิบคนเลยค่ะ <laughs> ใช่แล้วก็
เราเตรียมตัวยังไงที่จะเจอแฟนคลับแบบว่าใกล้ชิดขนาดนี้
เราเตรียมหัวใจดีกว่าเราเตรียมหัวใจไว้ว่าแบบ
อืม
วันนี้เราจะมอบพลังบวกให้กับทุกๆค่นใช่
ใช เขาบอกเราเสมอว่าเราเป็นพลังบวกของเขาแต่เขาก็เป็นพลังบวกของเรา
ใช่ เขาก็เป็นกำลังใจให้เราเหมือนกันแล้วก็ยินดีที่ได้เจอทุกคนแล้วก็ยินดีที่ได้รู้จักทุกๆคนเลย
อืม ใช่ค่ะ
แสดงว่าวันนี้วันเสาร์เราจะเป็นสีชมพูหมดเลยป่ะคะ
ใช่ค่ะวันนี้เป็นสีชมพูแน่นอน
แต่ไม่สีชมพูเลย
อ้าววันนี้ เป็น character อะอิง character คุณสามใช่ไหมคะน้องม่อน
<laughs> อืม ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่ามีคุณสามเข้าไปแทรก
ใช่ค่ะ
ด้วยความที่เราอยู่ด้วยกันมาจนถึงแบบวันนี้แล้วเนอะสองคนแบบว่ามีอะไรพูดถึงกันสักนิดนึงไหมคะ
อืม
โห เราผ่านเอาพี่ฟินก่อนเนาะคือ
<laughs> โอเค
พี่ฟินคือ
เอาอีกแล้ว
จะบอกว่าน้องเก่งขึ้นมากๆแล้วก็พัฒนาตัวเองขึ้นเยอะมากๆโดยที่ไม่ต้องบอกเลยว่าเอ้ยพี่ฟินหนูคิดว่าหนูเก่งขึ้นนะอะไรเงี้ยแต่แบบพี่ฟินรับรู้ได้
อืม
จากการทำงานด้วยกันจากการอยู่ด้วยกันแล้วก็ ภูมิใจในตัวน้อง แล้วก็ขอบคุณที่เป็น partner ที่ดีให้กัน คอยเล่นด้วยกันถึงแม้ว่าหนูจะไม่เข้าใจบางมุกก็ตาม <laughs> ขอบคุณค่ะ
<laughs> ก็ ขอบคุณเหมือนกัน
เด
เราอยู่ด้วยกันมา
2 ปี
2 ปีแล้วนะเราก็เติบโตมาด้วยกันตั้งแต่แรกๆที่ยังไม่รู้ว่าจะเข้าหาพี่ฟรีนยังไงจะคุยยังไงภาษาไทยยังก็ไม่รู้เรื่องบ้างรู้เรื่องบ้างพี่ฟรีนคอยอยู่ข้างหนูตลอดหนูมีเรื่องอะไรก็คุยกับพี่ฟรีนได้ขอบคุณที่เป็นพี่สาวที่สนิทที่สุดของหนูตลอด
อืม
และคอยสอนทุกอย่างพี่ฟรีนเก่งมากๆเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้สองคนน่าจะไม่ได้นอนต้องมีแบบว่าเข้าไปดูแฮชแท็กตามแฮชแท็กเช่นเคย
ใช่ค่ะ น่าจะเที่ยงคืนตี
<laughs> แน่นอน
1วันนี้หนูจะนั่งไถทวิต <laughs> เป็นยังไงบ้างนะคุณสามของหนู
รอดไหมม่อนวันนี้รอดไหม
วันนี้เรามีให้แฟนๆแบบว่าใช้แฮชแท็กอะไรเป็นพิเศษไหมคะเพื่อให้เราเข้าไปติดตามอ่าน
แก๊ปยูริ EP 1ค่ะ
ใช่ค่ะใช่แฮชแท็กแกปยูริ
ใช่ไหม
EP 1
โอเค
งั้นเผื่อบางคนเนาะที่ยังไม่ได้รู้จักเรื่องนี้อะไรเงี้ยเราลองชวนเขามาดูซิว่าซีรีส์ของเราอ่ะมันมีอะไรบ้างมันน่าสนใจอะไรบ้าง
อ่า
อืมโอเคค่ะ ก็ gaptheseries นะคะทฤษฎีสีชมพูก็เป็นซีรีส์ที่ทำมาจากนิยายชื่อดังของพี่ปาน้อยค่ะ ก็เป็นซีรีส์แนว girl love ใช่ค่ะ
Girl Love ค่ะ
ก็อยากจะให้มาช่วยลุ้นกับตัวละครที่เขามีความเทากับความชมพูจ๋าๆเลยว่าทั้งสองคนเนี่ยเขาจะมาคลิกจะมาลงล็อกกันได้ยังไง
สีชมพู
แล้วก็ไม่ได้มีแค่ความรักอย่างเดียวของเราก็จะมี
อืม
โหมด
เรื่องของเพื่อนครอบครัว
เพื่อนครอบครัวใช่ออฟฟิศก็จะมีการทำงานเยอะขึ้นเป็น working woman
เรียกว่าครบรส
ครบรสค่ะ ไม่ว่าจะแบบ comedy ดราม่าพวกเราใส่อะไรทุกอย่างลงไปในเรื่องนี้แน่นอน
<laughs>
รอติดตามชมได้เลยค่ะ
อ่ะงั้นให้ฝากค่ะฝากทุกคนติดตามนะคะกิจกรรมวันนี้ทั้งวันเลยแล้วก็รวมถึง EP แรกด้วย
ฝากของวันนี้
ยับ
ค่ะก็วันนี้ฝาก กิจกรรมทุกอย่างวันนี้แล้วก็ฝากใช่มี fansign สัมภาษณ์ต่างๆ
จะมี fansign photo group
photobook
photo group
photo group
ยับ แล้วก็แฮ
แล้วก็
high touch
ไฮทัช
ใช่ แล้วก็ที่สำคัญก็คือดู EP 1 พร้อมกันค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
วันนี้เรามีด้อมคู่ยังคะ
ยังค่ะยังไม่ได้คิดเลยค่ะ
ยังค่ะ
ช่วยคิดหน่อยได้ไหมคะ
เตรียมแล้วนะ
อ๋อ
<laughs>
เดี๋ยวเราคุยกัน เดี๋ยวเราคุยกัน
ขอบคุณนะคะ
นะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ